มาอยู่ใต้เลขนะ
มาแต่นี่บอก ดังเป็นหลายเป็นวัตถุเป็นอาจารย์มาคือ อาจารย์มาถูกเลย แปดไอ้ในกระดาษแปดเขาบอกแปดไทยเนาะมันดังหลายเนาะเขาบอกไทยผูเนาะ
ทางนี้ทำอะไรกันทางนี้ทำอะไรกัน
หาผลครับ
หาคนเหรอ
หาคนพ่อเอก
โอ้
เป็นสิริมงคล
สาธุอ้าวคุณพัชนีมีอะไรจ้า ดูสิ
แล้วแต่คนมีดวงแล้วแต่วาสนาคนที่จะได้
ดูสิ จะดวง มาส่งความสุขกัน ส่งความสุขกันวันนี้ พรนภา พรนภาก็ส่งความสุขจ้าวันนี้
เจ้าที่มันหายากต้องหาญี่ปุ่นไหมจะหาไง
ส่งความสุขกันตลอดเลยนะครับ พรนภา ส่งความสุขจ้า อยู่กับพ่อเอกนะครับวันนี้ได้ยินเสียงเสือกันยัง เมื่อกี้ได้ยินเสียงเสือแล้วนะ มีพ่อเอกทำเสียงได้เสียงเสือเสียงสิงโต และเสียงตัวเองเสียงช้าง และเสียงช้าง และก็ร้องตกใจ อ๋อเสียงลม เป่าแขนพ่อเอกเป่าแขนดังปุ๊ดปุ๊ดเลย
เอาอมหัวอมหัว
งับเลยอ่ะเอาละเอาช้างกินคนเอาตายละตายละช้างกินคนแล้วท่านผู้ชมเรียบร้อยเข้าไปทั้งตัวแล้วเรียบร้อยยกให้สูงเลยยกให้สูงแกว่งแกว่งด้วยแกว่งด้วย แกว่งด้วยสั่งได้เลยนะเวฟเวฟเนี่ยรัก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 พระเอกมากรักพระเอกนะครับเห็นไหม
ถามเห็นหรอก ถามไป
สั่งให้พ่อเอกได้นี่ได้ไงสั่งพ่อเอกได้ไง
เห็นยัง จากกระพริบนะมีทีเด็ดนะครับเนี่ยคนอื่นเขาไม่กล้าเข้ามาผมกล้าเข้ามาเพราะว่าผมเป็นญาติพระเอก เอาสิเอาสิสวัสดีครับขอบคุณนะครับ
อ้าวโอ้โหไปกล้องเจ้าอะเต็มกล้องหนูเลยเนาะ
ท่าน ไม่เขาจะกลัว
ดากเจ้าอ่ะ
ก็กลัวอิจฉาเขาก็บดบังไงคุณรู้จักขยับดิ
เอาเหรอคะ
นี่แหละวิธีการเตะขาตัดก็แบบสกัดดาวรุ่งไง
เออ เออเก่าดัก
กำลังจะลงมา
เก่าดักมาคักมาเนี่ยดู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 
<laughs> เอาลืมไปว่าเธออยู่ข้างหลังโอ้ยสายใหญ่เลยตายเขาเห็นตัวประเทศเลยนะ
ได้ 2 เซนเด้อนี่ 2 เซนเด้
แล้วเขาเล่นกันอีกแล้วเขาเล่นกันอีกแล้วอ้าวเล่นกันอีกแล้วอ้าวตายแล้วอ้าวสร้างกินคนพี่น้องเอ้ยเคยเห็นหมดสร้างกินคนเหรองับไปแล้วงับไปแล้วทั้งตัวแล้วตายนิดนิดเรียบร้อย
อ งูด่วนงูหัดงูหัด
หายใจบ่ออกแล้วหายใจบ่ออกแล้วนับ1 ถึง 10 1 2 3 4หน่อยยอมแพ้ได้ยกมือยอมแพ้ได้นะตาเขายกมือยอมแพ้แล้ว
โอ้น่าจะไปเป็นอันนั่นเนาะนั่น
ไอ้นั่นอ่ะเออเรือยาวอ่ะเออแข่งเรือยาวอ่ะ
ไอ้แข่งเรือแข่งเรือ เออเอาแล้วแล้วจำไปแล้วจำไปครับ
ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ขาใจทั้งดากเนี่ย
อ้าว23 24กับแข่งที่ละนี่หลังบ้านนี่เรือยาวอ่ะ
เออ มีเรืออยู่หันอันนึง
เป็นไง นี่เขารักกันเขารักกันเห็นไหมท่านผู้ชมเขารักกัน นี่เห็นไหมเห็นไหม โอ้ครับผม เรียบร้อยครับ อย่างนี้ตรงนี้มังกรเนี่ยเห็นไหม มาแล้วนะ เทียน ตัวมังกร
พี่สมปองมาแล้วสวัสดีจ้าพี่สมปองเมื่อวานเรียกหาอยู่เงียบไปเลยเข้ามาแล้วเงียบหายไปเลยเมื่อวานเนี้ยพี่สมปอง พี่ถาวรสวัสดีค่ะพี่ถาวรนะคะบรรเทาพิษนะคะสวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับหัวใจพลังบวกมาให้นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะ อะไร
เอาขนช้างมาให้แน่น่ะขนปากอ่ะ
ได้มีการปัญหาของช้างได้
ถูถูเบิ้ง พวง ถูถูเบิ้งอ่ะขนช้างอ่ะ ขนช้างของตะย้อยเพิ่นน่ะ ขนปากน้อยๆอ่ะ
ขนท้อง
เออขนท้องอ่ะ
ย้อยปากค่ะ
เออ
อันนี้ไม่ดีทำตรงมุมไม่ดีกว่า
นั่นพวงตาตีแล้วพวงตาตีแล้ว
อันนี้ก็มีคนหาด้วยเหรอ อันนี้มีคนหาอ้าว ดูเอก ดูพระเอกอ่ะดูพระเอกก่อนดูพระเอกก่อน โอ้วันนี้วันตรุษจีนนะวันนี้ รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ แสดงว่าแก่แล้วตาก็แก่แล้วรดน้ำดำหัวกันแล้ว ตึงตึงตึงเอาเคาะทีหนึ่งเจิมนั่นแหละเคาะเคาะแรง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 กว่านั้นแรงกว่านั้น เคาะหัวใต้แรงกว่านั้นพระเอกเคาะอีกทีหนึ่งเอางัดกันแล้วงัดกันแล้ว โอ้เขารักกันนะเห็นไหมทุกคน พระเอกเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
จะแหล่หอมบ่
วัน